สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาเจาะกระถางนะคะ ให้เป็นรูนะคะ เพื่อที่เราจะไปปลูกต้นไม้กันนะคะ หลังจากที่ซื้อต้นไม้มาแล้ว แล้วเราอยากได้กระถางที่มันแบบน่ารักคุกคิกคิกคุกมุกมิกตุกติ๊กอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาทำการเจาะกระถางเอง เราผ้าที่เปียกนะคะ ชุบผ้าคีริ้วอะค่ะ เข้าไปในรูอุดให้แน่นเลยนะคะ โอเคนะคะเราก็จะเจาะรูตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ ตั้งไว้อย่างนี้นะ แล้วเราก็เอาค้อนนะคะ ทุบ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 ลงไปนะคะ เดี๋ยวลองดูเทสดู ยังไม่ได้ ได้แล้วนะคะ กระถางเราเป็นรูแล้ว แทน เหมือนจะเป็นรอยร้าวข้างในด้วย นี่ นะคะ เป็นรูแล้วนะคะ ก็กระถางน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วก็มาทำเป็นรูแบบนี้นะคะ ได้แล้วหนึ่งใบนะคะ แต่ว่าเหมือนข้างในมันจะร้าวๆหน่อยๆ <laughs> ได้แล้วหนึ่งใบ เฮ้ เอาผ้าไปนะคะ ใส่ให้เปียกเลยนะคะ แล้วก็เอาอันเนี้ยยัดเข้าไปนะคะ นี่กระถางที่เราเลือกมาแล้วเนาะ อย่างนี้ ยัดเข้าไปให้แน่นเลยค่ะ แน่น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 เข้าไปเลย ต้องแน่นให้มากพอด้วยนะ คราวนี้เราก็ กดไว้นะคะ แล้วเราก็ไอ้นี่ไว้ตรงกลาง แล้วเราก็เคาะ โดยใช้ค้อนเนี่ยนะคะ ตอกไปเรื่อยๆ มันลงไปแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้รูแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็ใส่ต้นไม้ได้แล้ว นี่เป็นแบบนี้นะคะ ข้างหน้าก็จะแตกๆหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรเราใส่ดินเข้าไปข้างในเนาะ โอเค ได้แล้วนะคะ 1อันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำต่อเลยนะคะ เราก็เลือกอันที่เราชอบนะคะ แบบนี้นะคะ มาทำเลย เราก็เอาอันนี้ตั้งไว้ที่เดิมนะคะ แล้วก็ตอก ได้แล้ว นี่ อ่ะ ได้อีกหนึ่งรูแล้วนะคะ มันก็อาจจะเบี้ยวๆหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ โอเค การทำที่ง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำได้เองนะคะ ไม่ต้องใช้สว่านก็ได้นะคะ โดยที่ค้อนราคา110กว่าบาทเองเท่านั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือไขควง ที่เรามีอยู่ในบ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาตอกต่อให้มันเป็นรูได้ แล้วก็เอามาใส่กระถาง นะคะ เช่นเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็ ใส่เข้าไปแบบเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะ เราได้ซื้ออันนี้มานะ อันนี้นะ อันนี้คือ มะพร้าวทะเลทรายนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออกนะคะ แล้วก็เราจะใส่กระถางอันนี้ที่เราเจาะรูเมื่อกี้เลยนะคะ ก็เวลาแกะนะคะ ก็บีบ บีบ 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 แล้วก็เทนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือดินแห้งกรังเลยนะคะ นี่ เทออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่เป็นถังดินของเรา เราเอาออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือมะพร้าวทะเลทรายที่มีดินแห้งเกอะกรังนะคะ จากกระถางอันเดิมของเขานะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนความชุ่มชื้นให้กับนางนิดนึงนะคะ โดยจะมาใส่กระถางนี้นะคะ ให้ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น <laughs> ไม่ใช่ ทรายที่ผสมปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือของเก่านะ อันนี้คือของเก่า นี่ก็คือทรายที่ผสมปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มันไม่ค่อยมีความชุ่มชื้นเท่าไหร่ก็ผสมดินนะคะ โดยกวักออกมาในขนาดที่เท่าๆกันนะจ๊ะ แล้วเราก็ <laughs> ผสมกันนะคะ แบบนี้นะคะ ตึง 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 ในไอเนี้ยมันมีปุ๋ยอยู่แล้วนะคะ ปุ๋ยพวกเม็ดๆแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็จะเอาน้อง เกอะกังใส่ลงไป ตั้งไว้นะคะ รู้สึกว่าดินยังไม่พอ ยังสูงไม่พอ ว้าว นะคะเราก็ได้กระถาง ใส่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าดูเหมือนมันไม่ค่อย นี่เท่าไหร่ดันมันลงไปก่อน แล้วเราก็จะมาใส่ทรายนะคะทรายอันนี้นะคะ จะมาโรยทราย ลงไปจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นกระถางที่เราเจาะเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็เจาะรูเองนะคะ เราเอามะพร้าวทะเลทรายใส่ลงไปนะคะ ก็ใส่ดินแล้วก็กดไปให้แน่นนะคะ ก็สำหรับ วันนี้นะคะก็จบคลิปการทำกระถาง DIY เจาะรูเองนะคะ เพียงใช้ อุปกรณ์ง่ายๆ แค่2อย่างนะคะ แล้วก็ผ้าแล้วก็น้ำนะคะ แค่นั้นเองนะคะ เป็นผู้หญิงก็สามารถทำอะไรด้วยตัวเองได้เหมือนกันเนาะสำหรับวันนี้ลากันเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตึง